ตอบกลับเดือดชาวเน็ต สวนเดือด ชมพูฟรุตตี้ ตอบกลับชาวเน็ต คิดต่าง มองไม่เห็นความเลวร้ายในการสลายม็อบ ชมพูฟรุตตี้ ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังลุกเป็นไฟ รวมถึงกลุ่มผู้ที่ชุมนุมออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ต่อต้านรัฐบาลลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว แต่กลับเจอดราม่าเข้าไปเต็มๆ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ตอนนี้ตำรวจเดินหน้าสลายม็อบ เพื่อปกป้องรัฐบาลที่แสนดีอยู่ครับ ม็อบแยกย้ายเถอะ อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ ซึ่งหลังจากข้อความของชมพูได้โพสต์ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งชมพูฟรุตตี้ก็ได้เข้ามาตอบกับคอมเมนต์ใต้โพสต์หลังจากที่ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยว่า ถ้าหูอื้อตาลายมองไม่เห็นว่ารัฐบาลทำชั่วทำเลวอะไรบ้าง ก็คงต้องปล่อยคุณไว้กับอาจมเหล่านั้นแล้วหรอครับ หลายฝ่ายเขาใช้ทั้งวิธีปัญญาชน แต่ไม่เคยได้ผล เพราะรัฐบาลหน้าด้าน และยังใช้อำนาจข่มเหงรังแก ไม่เคยฟังใดๆ คุณเห็นด้วยกับแป้งละสิ มันมีอีกมากมายจนบรรยายไม่หมด คุณก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหม ไม่อายเองก็ลองถามลูกหลานนะครับ ว่าเขาคิดยังไง อย่าให้ลูกหลานต้องอายแทนเลยครับ ขอขอบคุณข่าวจาก ที News ครับ และถ้าเพื่อนๆได้ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ